Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะ ถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ด้วยการทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop เลยนะครับ
มาครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะมา ลองปืนใหม่ให้ดูนะครับ ไม่เชิงลองนะผมก็จะมา รีวิวให้ฟังนะครับรีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับ skin ใหม่ Type ยี่สิบห้านะครับเป็น skin Mystic นะครับน่าจะเป็นครั้งแรกของปืนนี้เลยมั้งตั้งแต่มัน แบบตั้งแต่เกมเปิดแล้วมันแบบแทบจะเป็น ปืนสาย เอ อาร์ กระบอกแรกๆในเกมเลยนะครับถ้าใครทันที่เกมมันเปิดวันแรกแล้วเล่นตั้งแต่นั้นจนถึงวันนี้ ผมเชื่อได้เลยว่าปืนนี้ก็ยังเป็น story ของใครหลายๆคนนะครับเพราะช่วงแรกๆหรือช่วงกลางๆที่มันไม่ได้มีปืน meta โกงๆเข้ามาครับ Type ยี่สิบห้ามันก็ยังได้รับความนิยมพอสมควรนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าใครที่ เอ่อเล่นเกมนี้มานานพอสมควรเนี่ย Type ยี่สิบห้าเนี่ยคุณจะทันตอนที่มันติด meta นะครับในโหมด เอ็ม พี นะ โหมด บี อาร์ ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับผมก็เลยไม่รู้สักเท่าไหร่แต่ว่าในโหมด เอ็ม พี เนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเป็น meta อยู่นะครับเนาะช่วงนั้นก็จะแบบมีพวก skin legend มาขายมีพวก skin ม่วงนะครับ skin epic ที่มันแบบ scope โกงๆมองง่ายๆเนาะช่วงนั้นก็จะแบบขายดีเลยนะครับใครแบบใครที่แบบมีนี่คือหล่อคือโก้จัดนะครับเรียกว่าเป็น skin rare item เลยดีกว่านะสำหรับปืนนี้เนาะ และในตอนนี้นะครับตั้งแต่เกมเปิดมานะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ป่ะ ถ้าในเซิร์ฟไทยนะครับเซิร์ฟไทยนี่ผมไม่รู้เปิดตอนไหนแต่ว่า เอ่อเท่าที่ผมดูมันเปิด สองพันสิบเก้า ไม่แน่ใจว่ามันเปิดพร้อมกันไหมแต่ว่าจนถึงปีปัจจุบันเนี่ย Type ยี่สิบห้ามันก็เพิ่งมี skin แดงนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีนะครับใครที่เล่นมาเนี่ยก็น่าจะรู้กันว่ามัน เรียกว่าเป็น story อันยาวนานของปืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ากระดานนี้มันมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็น skin Type ยี่สิบห้า skin ชื่อว่า Deep Star Piercer นะครับเนาะก็เป็นอะไรที่แบบ ถ้าถามผมผมชอบไหมสไตล์นี้ผมชอบนะ มันแนวแบบเล่นกับตัวละครอะไรก็เข้าครับใครที่ชอบแนวสีดำโทนดำโทนดุดัน คล้ายๆเกา ห้าจุดห้าหก skin แดงเออโทนนั้นมันจะเป็นโทนมืดๆม่วงๆเน้นดุดันเน้นล้ำๆเสียงล้ำๆเอฟเฟกต์ล้ำๆนะครับล้ำสมัยมากๆนะครับ มันจะให้ feel คล้ายๆแต่ว่าอันเนี้ยผมมองว่าในเรื่องอะไรเนี่ยพวกเอฟเฟกต์เสียงแสงสี แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยถ้าที่ผมฟังมาเนี่ยมันดูสุดยอดมากๆสำหรับ skin นี้นะครับก็ไม่ผิดหวังเนาะ อย่างแรกก็จะมีการ์ดนะครับเป็น calling card นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจเนาะใส่คู่กันได้น่าจะเข้ากันพอสมควร แล้วก็เป็นพวงกุญแจที่เอฟเฟกต์ขยับได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นล่มเป็นฮอนะครับอันนี้น่าจะเป็น trophy ปะ อันนี้ก็เป็น trophy นะครับถึงจะไม่ใช่ skin รีเอ้ยมัน skin legend นี่หว่า trophy legend อันนี้สวยนะ มันเป็นออร่าดำๆอ่ะเออมองยากอยู่นะมันทำให้คนไม่ค่อยเห็นนะครับเวลาวางเนี่ยผมผมชอบอยู่นะ น่ากดอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นท่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่าเป็นอะไรโอ้ย เหมือนเป็นทรายเนาะ skin นี้เหมือนเกิดมาจากทรายปะ ไม่แน่ใจอะเหมือนเป็นตัวเม็ดทรายที่มันแบบ เออ รวมกันรวมหลอมกันขึ้นมาให้กลายเป็นอาวุธอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ชัวร์เลย แล้วก็ไฮไลท์หลักของเราก็จะเป็นนะครับ Type ยี่สิบห้า Deep Star Piercer นะครับสวยนะสวยเป็นทรงแบบโฉบเฉี่ยวอันเล็กไม่บังตาไม่บังหน้าจอเกินไปนะครับเดี๋ยวลั่นสักหนึ่งทีโอ้โหเราก็นึกว่าหนึ่งทีออกเลยครับแสดงว่าผมไม่มีดวงกับเขานั่นเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ มาดูกันก็ปืนสมัยใหม่นะครับตั้งแต่พวกกิโลขึ้นไปนะครับ เอ็ม สิบสาม ขึ้นไปเนี่ยส่วนมากจะปรับจากแปดเวลเป็นห้าเวลกันหมดแล้วนะครับ เนาะถ้าอัพเต็มห้าเวลก็คือสุดแล้วสุดในรุ่นแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ของแต่งคุ้มๆและไม่ต้องอัพเยอะก็แนะนำเป็นเลเวลหนึ่งนะครับเพราะเขาจะได้ skin ของแต่งทุกอย่างเลยนะครับคุณดูดิตั้งแต่แบบพวก grip เพิ่มความแม่นยำพวกพานท้ายพวกลำกล้องพวกปากกระบอก เป็นของแต่งยอดฮิตนั่นเองนะครับ ส่วนเวลสองก็จะแบบมีเอฟเฟกต์ค่าเนาะแล้วก็พวกเอ่ออ่าเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับส่วนเวลสามก็จะเป็นเอฟเฟกต์รอบๆปืนนะครับเป็นออร่านะครับรอบๆปืนเท่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี kill feed ที่มันปรากฏในหน้าจอเราสวยๆนะครับ เวลสี่ก็จะเพิ่มออร่าไม่เชิงไม่เชิงเพิ่มออร่ามันจะเป็นเส้นกระสุนนะครับเป็นเอฟเฟกต์เส้นกระสุนเวลายิงไปจะเหมือนเลเซอร์เลยนะครับ แล้วก็เลเวลห้าก็จะเป็นออร่าขั้นสูงสุดนะครับสวยมากๆแล้วก็สามารถ อ่า drop ให้เพื่อนเล่นได้นะครับประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าในอ่า ตัวปืนเห็นจริงๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ อาจจะพูดตะกุกตะกักหน่อยนะผมก็เรียกว่าโอ้โหไม่เคยเห็น skin แนวนี้นานแล้วนะครับ หลังๆนี่เห็น skin แนวแบบสีฉูดฉาดซะบ่อยนะครับ skin เนี่ยมันจะดูเป็นสีดำๆนะอาจจะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่ดูนะอันนี้ก็คือปรับกราฟิกสุดนะครับเวลาโดนแสงเนี่ยมันจะมีเหลือบๆเห็นไหมครับเนี่ยเวลาโดนแสงแดดจะมีเหลือบๆเป็นเหลือบๆสีรุ้งนะครับใครที่รู้จักสีพวก Midnight Blue Midnight Black อะไรพวกเนี้ยสีพวกนั้นมันจะแบบเป็นสีเหลือบเนาะ ถ้าเราอยู่ในที่มืดเราก็เห็นเป็นอันดำๆปกติแหละแต่ถ้าโดนแสงเมื่อไหร่ปุ๊บไอ้สีพวกสีที่มันเป็น rainbow ครับเนี่ยประมาณเนี้ย สีพวกเนี้ยที่มันโทนแบบ โทนแบบละมุนละมุนหน่อยเป็นโทนแบบ rainbow แนวสายรุ้งนะครับ มันก็จะสะท้อนกับแสงค่อนข้างสวยนะผมชอบนะอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะอารมณ์เหมือนอ่าปืนแรมเซเว่นที่ผ่านมาเนาะเวลาโดนออกแดดก็จะเปลี่ยนแต่อันนี้ก็เวลาออกแดดเนี่ยเขาก็จะมีเอฟเฟกต์สีเหลือบๆนะครับก็ถือว่าดีนะ ถ้าได้ดู scope นะครับมันเคลียร์มากๆนะครับผมที่เคยเล่น Type ยี่สิบห้าเดิมๆมาคือรู้สึกว่า ที่มันไม่อยากเล่นเนื่องด้วย scope นั่นเองนะครับ แต่พอมันเป็น skin แดงเนี่ยแน่นอนครับ scope มันค่อนข้างทำถึงนะครับ ในปืนที่มันเป็นปืนรุ่นใหม่ๆ ไม่เชิงรุ่นใหม่ๆ ที่มาในปีใหม่ๆนะครับ ไม่ได้แบบเป็นปืนแดงยุคเก่านะครับ scope เนี่ยทำถึงมากๆนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันก่อนว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอก้มหน้านะ จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็แสงแสงอ่าเจ้าตัวแสงเอฟเฟกต์ใน map เนี่ย มันจะได้ตกกระทบที่ปืนนะครับไป อันนี้ก็สับขึ้นมาใช่ไหมครับ อืม เหมือนเป็นแกนกลางของตัวปืนเนาะ มีอะไรหมุนหมุนรอบๆด้วย เหมือนจะเป็นเม็ดทรายจริงด้วยเนาะ มันเหมือนแบบสลายเป็นเม็ดทรายออกไป แล้วก็ อันนี้เปลี่ยนเป็น เอ็ม สิบสาม แดงป่ะ เออ อันนี้คือ skin เอ็ม สิบสาม skin Mythic นะครับ เนี่ยพอยิงไปปุ๊บก็เกิดอาการแบบ สลายไปแล้วกลับมาเป็นร่าง Type ยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถอดแม็กมาดู ตัวแม็กนี่สวยนะ ผมชอบนะครับ เดี๋ยวเรากดอีกทีนะครับ มันน่าจะเปลี่ยนสุ่มเป็น skin แดง ที่มีในเกมนะ เดี๋ยวเราดูรอบเมื่อกี้เป็น เอ็ม สิบสาม แดงใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราดูรอบนี้มันจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ อันนี้เฟนเนก แยกคู่ด้วย ว้าว อันนี้ผมว้าวมากเลยนะ เขาใส่ใจรายละเอียดมาก แต่เรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนตามปืนเนาะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แหลกสลายไปนะครับ กลายเป็น Type ยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับ เนาะผมติดใจว่ะผมขอลองอีกรอบแล้วกัน เป็น เอ็ม สิบสาม ไปแล้ว เป็นเฟนิกไปแล้ว รอบนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เขาน่าจะสุ่มนะ น่าจะเป็นทุกปืน skin Mythic ในเกมนะครับก็เป็นเฟนิกเหมือนเดิมนะครับ ลองใหม่นะครับ เผื่อจะมีเอฟเฟกต์ปืนอื่นเนาะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ เรียกว่า skin มันแพงอ่ะ ผมต้องรีวิวให้มันแบบ ครบถึงๆนะครับ อ่า อันนี้เป็นปืนคลิกซิก skin ไอเดรกนะครับ อุ้ยนี่ผมอยู่นะ ผมอยู่ขยับไม่ได้ ต้องขยับหน่อยๆ อันนี้จะเป็น skin เอ่อ mythic ของคลิกซิกนะครับ skin ไอเดรกนะครับ skin มังกรน้ำแข็งนั่นเองที่เรารู้จักที่เราชอบชอบกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเอฟเฟกต์เนาะค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดดีนะ ผมชอบนะ ผมให้แบบสิบเต็มสิบตั้งแต่แรกเห็นเลยนะ แนวสไตล์แบบ มืดๆดุๆอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเรื่อง scope แล้วก็ ความกว้างของตัวปืนค่อนข้างทำได้ดีครับ ไม่บังเกินเวลาถือก็รู้สึกไม่ใหญ่ไม่เทอะทะ มันไม่อารมณ์เหมือนถือรถยนต์ในมืออะไรประมาณนั้นนะครับ มันแนวแบบเป็นแนวโฉบเฉี่ยวอะครับ ไม่รู้สึกว่าถือถือปืน เอ อาร์ เลย มันรู้สึกเบาบางเหมือนถือ เอส เอ็ม จี ยังไงอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันครับ อืม ตัวเอฟเฟกต์นี่ค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับ อันนี้มันมีแค่เวลศูนย์นะ ผมก็ไม่ได้จัดมาเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ แค่ได้มารีวิวเฉย เดี๋ยวเราลองยิงไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆตัวเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆป่ะ อืม มันเริ่มอลังการขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือเสน่ห์ของ skin Mythic นะครับ ที่มี Kill Effect เป็นหลายๆขั้นนะครับ เราก็ยิงมาหลายตัวแล้ว ตอนนี้เอฟเฟกต์น่าจะสุดแล้วป่ะ เหลือสักสองตัว โอเค ประมาณนี้ อันนี้เอฟเฟกต์ก็สุดแล้วนะครับ ก็จะมีออร่า พวกแสงสีตรง scope นะครับ แล้วก็เหมือนแบบแหลกสลายเป็น grid เป็นพิกเซลออกมานะครับ ก็สวยนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดดูอีกรอบนึงว่าหลังจากออร่าเต็มมันจะมีรูปร่างที่แบบเท่ขึ้นไหม แต่สำหรับผมค่อนข้างจะ ดูไม่ต่างจากเดิม แต่ว่า พวกแสงสีดูดีขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษตอนเรากดท่าเนาะ แต่ว่าตอนเราถืออยู่เนี้ย มันจะเป็นลายเหมือนลายแบบลายเพชรลายแบบอัญมณีครับ ก็ดูดีนะ ก็ดูโอเคดีนะครับ เอฟเฟกต์ไม่ได้อลังการเวอร์เหมือนพวกเอ่อแรมเซเว่นที่ผ่านมา อันนั้นคือมันอลังจัดๆเลย อลังการแบบสุดขีดเลยนะครับ เรียกว่าเปลี่ยนฉากใน map ทีเนี่ย frame rate ร่วงกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเครื่องไม่ได้แรงนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวเกา ห้าจุดห้าหก ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกว่ามันคล้ายปืนอะไร มันคล้ายเกา ห้าจุดห้าหก skin Mythic เว้ยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ค่าก็เมื่อกี้คล้ายๆกันเลยครับ คล้ายๆกัน แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียว แต่มันจะเป็นแนวใกล้ๆกัน แนวแบบเอฟเฟกต์ล้ำยุคล้ำสมัยนะ เป็นแนวไฮเทคนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเสียงกันบ้างดีกว่านะครับ จากนี้ผมจะรีวิวตามความคิดเห็นของผมแล้วนะ ก็คือเสียงนะครับ เรามาเริ่มกันอย่างแรก อันนี้ไม่ได้ใส่เก็บเสียงนะ ผมไม่ใส่ของแต่งสักชิ้นนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเห็นไหม ไม่ได้ใส่ของแต่งสักชิ้นนะครับ เราลองยิงดูเสียงนะครับ มันให้ feel ที่ มีความแน่นอยู่ นะครับ แน่นคล้ายๆปืนเดิมนะครับ เสียงดังอาจจะลดจากปืนเดิมมาประมาณสักครึ่งหนึ่ง ลดจากเสียงปืนเดิมๆไทยยี่สิบห้าเดิมๆสักครึ่งหนึ่ง แต่ก็เพิ่มเสียงนุ่มเข้าไปนะครับ ในแบบ ใน ตอนกระสุนออกแล้วก็ตอนกระสุนที่ออกไปแล้ว ตอนก่อนออกแล้วก็ออกไปแล้วเนี่ย พวกเสียงเนี่ยถ้าใส่หูฟังแล้วคุณเปิดเสียงดังๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันมีเสียงทิ้งท้ายแบบวืบวืบแนวแบบ ล้ำยุคล้ำสมัยแนวไฮเทคหน่อยครับ ก็ค่อนข้าง โอเคนะ เสียงค่อนข้างล้ำยุคอยู่แล้วครับ ทุกคนน่าจะชอบเสียงสไตล์นี้ เพราะว่ารู้สึกแบบเวลาซื้อกระบอกแพงๆอะไรสักอันหนึ่งแล้วมันรู้สึกได้ไปครบอะเออทุกคนน่าจะรู้สึกแบบผมเนาะประมาณนั้นนะครับ เสียงก็ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน reload นะครับ ตอน reload เนี่ย ผมไม่ได้ติดใจอะไรมาก แต่ เสียงเนี่ยทำได้ดีครับ ก็สมเป็นปืนแดงนะครับ เสียงทำได้ดีผมชอบ ผมให้สิบเต็มสิบนะ ในเรื่องเสียง เสียงการยิง เสียงการ reload ผมให้สิบเต็มสิบเลยนะครับ ประมาณนี้ผมชอบนะ แล้วก็เสียงตอนคิวได้ก็ค่อนข้างจะไม่รบกวนการฟังของเราในเกมเท่าไหร่ ก็ถือว่าในแง่การใช้งานนะครับ ก็ยังสิบเต็มสิบนะ ในเรื่องของเสียง ในเรื่องของความรู้สึก เรื่องของเอ่อ feeling การฟังนะครับ แต่ในแง่ของความสวยงามเนี่ย อืม ความเป็นปืนแดงอะครับ ผมมองว่า skin เนี้ยถ้าวัดกันจริงเนี่ย ตอนเราถืออยู่เนี่ย ถ้าเป็นปืนเดิมๆ ไม่ได้มีออร่าอะไรเลยเนี่ย แต่การยิงผมก็ยังว่าเฉยๆ ไม่ได้อลังการแบบเวอร์วัง ด้วยความที่มันไม่อลังการ เพราะมันอาจจะเป็นสีดำหรือเปล่า มันอาจจะมองยากอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ฉูดฉาดไม่เตะตาเรานะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่โดยรวมผมมองว่ามันทำได้ดีมากๆ ในทุกๆส่วนแล้วก็เก็บรายละเอียดดีนะครับ เรื่องเสียงก็ผ่านไปนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์การฆ่าใช่ไหม ผมรู้สึกว่าคล้ายเกา ห้าจุดห้าหก ไปหน่อย ไม่มีอะไรหวือหวาเลยนะครับ ไม่รู้สึกว่าแตกต่างสำหรับคนที่ได้จับเกา ห้าจุดห้าหก มาแล้วจะรู้เลยนะครับเนาะแต่อันนี้ก็เป็นแค่ปืนเวลแรกเนาะ มันยังไม่ได้อัพด้วยนะครับ ถ้าอัพไปก็สวยกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมที่ใครแบบเล็งไว้จะตัดสินใจเนาะประมาณนั้นนะครับ เสียงการฆ่าก็ประมาณนี้นะครับ ตอน reload ก็เหมือนจะมีเหมือน ของที่มันแบบ เหมือนเสกของออกมาจากมือให้ใส่ในมือซ้ายเราอะเหมือนมีอ่าชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนะครับ ปล่อยแสงออกมานะครับเสกเป็น magazine เข้ามาที่มือซ้ายเรา แล้วก็เอามือซ้ายเสียบเข้าไปในแม็ก ก็ถือว่าทำรายละเอียดได้ค่อนข้างดีครับ อืมนะประมาณนี้ ทำได้ค่อนข้างดีเลย พวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับ ผมก็รู้สึกชอบนะ เรื่อง scope เรื่องก็ให้เต็มสิบเต็มสิบนะครับ ก็คือคะแนนในโดยรวมนะครับ เวลาตอนถือเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันสวยแหละ แต่มันไม่ได้อลังการขนาดนั้น เพราะว่าแรมเซเว่นเนี่ยหรือแรมเจ็ดกระบอกที่แล้วเนี่ยมันทำไว้เวอร์มากนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ความอลังการเนาะประมาณนั้นเนาะก็รู้สึกว่ามันพอมากระบอกต่อไปแล้วทำไม่ถึงเหมือนมันเนี่ย ก็เลยดูเหี่ยวๆไปหน่อย แต่ถ้าพูดในมุมของปืนแดงกับ Type ยี่สิบห้าอย่างนี้ ผมมองว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับเนาะแล้วก็ที่มันแบบว้าวกับผมจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าความอลังการปืนนี้ยังไงก็ต้องให้สิบเต็มสิบเพราะมันเป็นปืนแดงเนี่ย ที่มันได้สิบเต็มสิบจากผมไปก็เพราะ ต่อไปนี้แหละครับ ใช่ครับ มันแปลงร่างเป็นปืนอื่นได้เว้ย เป็นเน็ก เอ็ม สิบสาม คลิกซิก เท่าที่ผมกดกดลองมาเนี่ย มันก็มีสามปืนนี้แต่ใครที่จัดไปแล้วก็มันเปลี่ยนเป็นปืนอื่นอะไรบ้างก็บอกด้วยนะ แต่ผมคาดว่ามันน่าจะสุ่มเป็น skin Mythic ทุกกระบอกในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ อาจจะนะอาจจะผมก็ไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นมันวนแค่เฟนิก วนแค่คลิกซิกวนแค่ เอ็ม สิบสาม นะครับ ก็ไม่ได้เห็นกระบอกอื่นสักทีนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับเอ่อ skin Type ยี่สิบห้านะครับ Deeper Pacer นะครับ มันชื่อนี้ป่าวะ ผมอ่านผิดป่าวะ อ่าใช่ Deep Star Pacer นะครับ อ่านผิดเนาะขออภัยนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ย ให้สิบเต็มสิบในทุกด้านแล้วกัน แต่ ความรู้สึกที่แบบ รู้สึกว่า อุ้ย ปืนนี้แม่งต้องจัดว่ะ อาจจะไม่ขนาดนั้น เพราะว่าผมเห็นแรมเซเว่นกระบอกที่ผ่านมา มันทำความอลังการรายละเอียดอะไรต่างๆ ไว้อลังการมากๆนะครับ พอมากระบอกนี้ที่มันเป็นแนวที่แบบแนวไฮเทคแนวล้ำๆแล้วสีมันออกโทนดำๆเยอะไปหน่อย เวลาใช้ใน map เล่นจริงๆเนี่ย เกมเราเนี่ยเวลาเล่นนะครับ มันจะเป็นฉากแนวสมจริงแนว realistic นะครับ มันจะไม่ได้ฉากแบบ สอง ดี แนวอนิเมะสักเท่าไหร่ที่มันจะเด่นชัดขึ้นมาเนาะ พอมันเป็นสีโทนดำโทนมืดเนี่ยถ้าเราไม่ได้เจอแสงหรือไม่ได้เจอฉากอะไรที่มันทำให้ปืนนี้เด่นจริงๆเนี่ยเวลาเราถืออะไรเนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะลดไปเยอะคุณเห็นไหมเอฟเฟกต์พวกเม็ดทรายพวกเส้นลายเส้นอะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะมากเลยนะเว้ยรายละเอียดมันดีปืนมันสวยนะครับ แต่เวลาเล่นในเกมจริงๆเนี่ยตรงนี้มันดูหายไปนะครับมันคงไม่มีใครปรับสุดเล่นตลอดนะครับถ้าไม่ได้คลั่งไคล้ในงานภาพจริงๆเนาะส่วนมากก็อย่างผมก็ปรับภาพกลางหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมไม่ส่วนมากก็ปรับภาพต่ำไปเลยนะครับเนาะก็พอเราซื้อมาเราก็คำนึงถึงด้วยเนาะว่าเราปรับกราฟิกอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าชอบคุณจะแคร์ทำไมถูกไหมครับก็แค่จัดก็แค่ซื้อไปนะครับ เป็นการที่ได้ครอบครอง skin ใหม่ๆหล่อๆอย่างนี้ด้วยนะครับ เอาไปขิงเพื่อนๆขิงสาวๆได้นะครับแล้วก็ สนับสนุนเกมด้วยนะครับก็เติมผ่านร้าน Richman Shop หรืออยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับก็ถ้าสนใจแล้วจัดมาแล้วแล้วมีข้อแนะนำอะไรยังไงเออมีแบบกิจเล็กๆน้อยๆอะไรยังไงนะครับแนะนำกันได้นะมาป้ายยาผมกันได้ซึ่งผมเนี่ยก็เพิ่งจัด ยู เอส เก้า skin แดงไปนะครับรอมันวนกลับมา สองสาม รอบแล้วพอมันวนกลับมาเออแล้วปืนมันยังไม่โดน nerf แบบโดนแบบยับยับหมาอะไรเงี้ยผมก็เลยจัดมาเล่นซะเลยนะครับเรียกว่าเล็งไว้นานแล้วนะครับ skin เดิมๆมองค่อนข้างยากเวลายิงไกลนะครับส่วน Type ยี่สิบห้าเนี่ยที่ผมยังมีอ่า การที่ไม่จัดก็เพราะว่ามันไม่ใช่ปืน meta ผมซื้อมาแล้วผมจะได้เล่นน้อยมากๆแน่นะครับถึงได้เล่นก็เล่นสู้ชาวบ้านเขาไม่ค่อยจะไหวนะครับ ถ้าอยากแรงอยากแต่งเต็มประสิทธิภาพมันต้องเล่นแค่สามสิบนัดนะครับซึ่งผมเล่นโหมด hardpoint เป็นหลักสามสิบนัดแทบจะไม่พอเลยนะครับสำหรับกระสุนเนาะก็มีเคสให้เห็นอย่าง บี พี ห้าสิบ ที่โดน nerf แม็ก สี่สิบห้า แม็ก หกสิบ ไป ปืนมันจะดีจะโกงแค่ไหน skin ผมจะซื้อไว้สวยแค่ไหนแต่ถ้ากระสุนมันน้อยแล้วมันไม่พอเล่นมันไม่เข้ามือเราในช่วงนี้ มันก็แทบจะไม่ได้จับเลยนั่นเองนะครับผมก็เลยนึกถึง การใช้งานด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้แบบ รวยถึงขั้นแบบจัดได้ทุกกระบอกนอนคลังช่างแม่มันอะไรอย่างนี้เนาะผมก็จัดมาแล้วก็อยากจะเล่นให้มันคุ้มค่าเสพความความสวยงามเสพความอลังการของ skin แดงนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตพูดคำหยาบนะเพราะมันเป็นตรงๆที่รีวิวน่าจะคุณผู้ชมทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่ายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ skin แดงอย่าง Deepstar Piercer นะครับก็มีเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวนะครับถ้ามีความเห็นอะไรยังไงอยากให้ลองในคลิปหน้าอะไรยังไงบอกกันได้เดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับถ้าอยากดูนะแต่ถ้าไม่ได้มีใครอยากดูเป็นพิเศษผมก็จะหาทำคลิปปืนที่มันแบบปรับๆมาแล้วพวก ซี บี อาร์ โฟร์ เนี่ยผมว่าในคลิปต่อไปก็น่าลั่นน่าทำอยู่เพราะว่ามันปรับมาค่อนข้างดีเลยนะครับ buff มาหลาย season มากๆ ซี บี อาร์ โฟร์ เนาะเรียกว่าผมซื้อ skin แดงไว้ผมใช้ยังไม่ถึง สิบยี่สิบ รอบเลยมั้ง ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเนาะพอหลังๆเนี่ยเราจะดู skin อะไรใหม่ๆแล้วก็นึกถึง การใช้งานด้วยนะครับถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ค่อนข้างจะงอมๆเหี่ยวๆอยู่เหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ